สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ เขากอใหญ่กระถางใหญ่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ออกดอกค่ะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ กอใหญ่มาก ลำต้นก็แข็งแรงด้วยค่ะ กระถางนี้ก็เช่นกันค่ะ พุ่มใหญ่กอใหญ่ค่ะ ใบเขียวใบงามค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ กระถางนี้ยิ่งใบใหญ่เลยค่ะ เขาจะเป็นตัวผู้นะคะเพื่อนๆ ตัวผู้ค่ะ ข้างใบเขาก็จะหยักๆนะคะ จะไม่เหมือนตัวเมียค่ะ ใบใหญ่ด้วย นี่ก็กำลังนะคะ กำลังแทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก้านเขาก็ใหญ่ค่ะ แข็งแรง ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพาไปทำสูตรไหน เดี๋ยวเราไปรับทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนมเขาก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นมรสจืดนะคะ ที่แม่ปานใช้วันนี้ค่ะเขาสรรพคุณของเขาก็จะมีโปรตีนมีแคลเซียมนะคะ ค่ะแม่ปานก็จะมาใช้กับต้นแก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ ก็บำรุงให้ลำต้นแข็งแรง รากแข็งแรงนะคะทำให้ดินร่วนซุยใบใหญ่ใบมันเงาค่ะแม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้กาแฟค่ะค่ะ ถ้าใครมีกาแฟซอง 3 in 1 ก็ใช้ได้นะคะ หรือว่ากากกาแฟใช้ได้หมดค่ะ แต่แม่ปานจะใช้กาแฟผงสำเร็จนะคะ ที่เป็นซองแบบนี้ค่ะ กาแฟหมดอายุเราก็ใช้ได้นะคะ เพื่อนๆเราอย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กับน้ำเขาก็ละลายเองค่ะ ประโยชน์ของเขาก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะ ก็บำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะนี่ค่ะทำให้แตกยอดแตกใบดีด้วยค่ะทำให้แก้วสารพัดนึกเราสีสวยใบใหญ่ ลายเข้มนะคะ นี่ค่ะ กาแฟนะคะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ก็บำรุงรากเร่งรากนะคะทำให้รากแข็งแรงค่ะ แล้วก็ทำให้ใบสดชื่นด้วยนะคะกับเครื่องดื่มชูกำลังค่ะแม่ปานจะใช้วันนี้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ปานก็จะใช้นมรสจืดครึ่งกล่องเลยนะคะเพื่อนๆใส่ไปครึ่งกล่องเลยค่ะ นี่ค่ะแม่ปานก็จะเทใส่ไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ ครึ่งกล่องค่ะ แม่ปานก็จะเทลงใน ถังน้ำ5 ลิตรเลยนะคะ เทลงเลยค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้ กาแฟสำเร็จนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ แม่ปานก็จะใช้1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่ไปเลย สุดท้ายแม่ปานก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ2ฝาเลย ค่ะแล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็บำรุงแก้วสารพัดนึกเราให้ ลำต้นใหญ่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆใบมันเงาค่ะแตกยอดแตกใบนะคะ ใช้ได้กับพืชผักไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลเราได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ แม่ปานก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วเราก็ไปรดกับต้นแก้วสารพัดนึกเราได้เลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะแก้วสารพัดนึกของแม่ปาน กอใหญ่พุ่มใหญ่ค่ะใบใหญ่ด้วยนะคะใบมันเงาค่ะ ก้านเขาก็แข็งแรงด้วยค่ะกระถางใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆแม่ปานก็จะใช้สูตรนี้เลย รดเลยค่ะ2แก้วเลยนะคะ แม่ปานก็จะใช้สูตรนี้บำรุงเขาอาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็จะได้แก้วสารพัดนึกเราใบใหญ่ใบมันเงานะคะ สีสวยด้วยค่ะลายเข้มนะคะ สวยมากเลย ค่ะกระถางนี้เช่นกันค่ะ ลดเลยนะคะ สูตรนี้เลยลดเลยค่ะ2แก้วเลยค่ะ เห็นไหมคะกระดูกเส้นกลางเขาก็สีเขียวเข้มค่ะ สวยมากเลย ลายเส้นเขาก็ชัดเจนด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กระถางนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ แทงหลอดออกมาอีกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเองนะคะแม่ปานเพิ่งได้มายังไม่ถึงพอเดือนนะคะ เพื่อนๆ รดเลยค่ะ ต้นใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตัวผู้นี้กระดูกเส้นกลางเขา ชัดเจนด้วยค่ะ เป็นนูนๆนะคะ กระดูกเส้นกลางเขาค่ะ ตัวผู้นี้ค่ะ เป็นนูนๆใหญ่ด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสวยค่ะ ลายชัดเจนด้วยนะคะ เขียวก็เขียวเข้มค่ะ สวยมากเลย ดูก้านเขาค่ะ ใหญ่มากแข็งแรงค่ะ ค่ะแม่ปางก็จะมาใช้กับต้นเขาเรียกต้นห่อเงินนะคะ นี่ค่ะ หรือว่ากรอบทรัพย์นะคะ เห็นไหมคะเขาห่อห่อค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะแม่ปางก็จะมาใช้บำรุงเขาเลยนะคะ รดเลยค่ะ ค่ะแม่ปางก็จะมาใช้กับว่านมงคลนะคะเขาเรียก เศรษฐีก้านทองค่ะเพื่อนๆอู้ผอกอใหญ่พุ่มใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะ กอใหญ่มากออกดอกแล้วก็มีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะดอกเขานะคะเนี่ย นี่ค่ะ ก้านเขาก็จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ รดเลยค่ะ สูตรนี้เลยบำรุงเข้าไปเลยนะคะ2 แก้วเลยค่ะ ใบใหญ่สีสวยด้วยค่ะ ใบเขาก็จะยาวๆเรียวๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ขอบใบเขาจะพลิ้วๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ กระถางใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้แม่ปางก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ